สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับช่องรักเลข ชาแนล ก็สำหรับคลิปนี้ ก็จะมาลงสูตรเด่นล่าง เด่นหน่วยล่างนะ เด่นหน่วยล่างแต่แบบ4ตัวนะคะ กระจายความเสี่ยงนะ4ตัวก็สถิติเดินดีนะ ลองดูนะคะ อันนี้เพิ่งลงให้ครั้งแรกนะ สำหรับถ้าเป็นหน่วยล่างนี่ก็จะ มาเริ่มตั้งแต่ 53นะคะ ที่ติดกันนะ ที่ถูกติดกันก่อนหน้านั้นก็จะผิด2งวด มีผิดแล้วก็มี ก็คือเดินน่ะ แต่มันไม่ได้เดินต่อกันขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นติดล่างนะ ก็จะติดล่างตั้งแต่ที่ออก06 02 92 61นะคะ แล้วก็มา53แต่ถ้าเป็นหน่วยก็จะเริ่มที่53นะคะ หน่วยล่างอันนี้ใช้หลักพันนะคะ บวกหน่วย พันบวกหน่วยล่าง หลักพัน บวกหน่วยล่าง บวกได้เท่าไหร่ก็ บวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไปทีละ1แต้มนะคะ ได้2ก็เพิ่มเป็น3 4 5นะคะ ก็จะได้เป็นเด่นหน่วยล่าง4ตัว ถึงจะ4ตัวก็แล้วแต่เดี๋ยวเจ้าก็จะตัดให้ตัวไหนที่ไม่สวยหรือไม่น่าลงทุนน่ะ ก็ตัดให้เหลือสัก3ตัว ถ้าตัดได้นะ2ตัวอะไรอย่างนี้ ถ้าตัดได้ ถ้าตัดไม่ได้ก็จะใส่ลงไป นะคะ อันนี้1บวก1ได้2 3 4 5เลขออก53นะคะ ก็ถูกที่3หลักหน่วย2หลักพันคือ0นะคะ0บวกด้วย3ได้3 4 5 6นะคะ เลขออก1 4ก็ถูกที่4มันติดขอบตรงนี้ค่ะ แล้วเวลาเขียนลำบากติดขอบ ก็เลยต้องขยับ ต่อไป6บวก4ได้0 0เดินหน้ามาเป็น0 1 2 3เลขออก4 2ถูกที่2นะคะ หน่วย1บวก2ได้3 4 5 6เลขออก8 3ก็ถูกที่3หลักหน่วยนะคะ วงไม่ค่อยกลมนะคะ9บวก3ได้2เดินหน้ามา3 4 5เลขออก7 5ก็ถูกที่5หลักหน่วย3บวก5ได้8 9 0 1เลขออก50ก็ถูกที่0หลักหน่วยนะคะ ให้ วงไม่สวย4บวก0ได้4เดินหน้ามานะคะ4 5 6 7เลขออก1 5ก็ถูกที่5หลักหน่วยนะคะถูกที่5หลักหน่วย3หลักพันคือ3หลักหน่วยล่างคือ5 3บวก5ได้8นะคะ8เดินหน้ามาเป็น8 9 0 1เลขออก7 0ก็ถูกที่0หลักหน่วย3บวก0นะคะ3บวก0ได้3 4 5 6เลขออก6 4นะคะงวดที่ผ่านมาก็ถูกที่4หลักหน่วยนะคะ สูตรนี้ก็มาเป็นล่างได้นะก็ติดล่างนะคะติด2ตัวเห็นไหม5 3เนี่ย2ตัว4มา1ตัว อันนี้มา1ตัว ก็มีแค่1ชุดนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ หลักพัน คือ1หลักหน่วยล่างคือ4 1บวก4ได้5 5เดินหน้าไปอีกเป็น5 6 7 8เด่นหลักหน่วยล่างนะคะ5 6 7 8จะมาตัวไหน ยากเนาะ7ก็ไม่สวยนะแต่7ชนอีกสูตรหนึ่งที่แอดจะให้ต่อไปเนี้ยนะ มันชนนะอะไรไม่กล้าตัด7หลักหน่วยนะคะ ก็หลักหน่วยจริงๆแล้ว ถ้าตัดตัวเด่นตัวดังนี่จะเป็นอะไรไหมคะ จะได้เหลือน้อยนะคะเหลือแค่3ตัว5 7 8หลักหน่วยล่างนะหน่วยล่างนะไม่ใช่เน้นล่างถ้าล่างอาจจะไม่ตัด6นะ เพราะชอบ6 6อาจจะมาเพราะว่าอาจชอบสูตร4กับ6นะคะ4กับ6 10ล่าง แต่ว่าถ้าเป็นหน่วยล่างเนี่ยขอตัดให้เหลือที่5 7 8นะคะ เน้นไปที่5กับ8นะคะลอง ด้วย7แล้วกันนะคะ เน้นไปที่5 8อันนี้ตัวรองนะ6นี่หน่วยไม่น่ามานะคะ มาดูอีกสูตรหนึ่งเด่นหน่วยล่างเหมือนกันหรือติดล่างนะ ติดล่างได้นะชุดนี้ เพราะมา2ตัวบ่อยอยู่นะ5 3 1 4 4 2 2ชุดนี้ก็คือเลขติดล่างได้ ถ้าจับคู่กัน น่าเป็นไปได้นะ2ชุดนี้ถ้าจับคู่กัน สำหรับสูตรนี้นะคะใช้หลักพันบวกร้อยบนนะคะพันบวกร้อยบน แล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างแล้วบวกด้วย5คงที่นะคะ ก็9บวก1บวก2เป็น12 12บวก5เป็น7 7ก็บวกไปอีก2แต้มเป็น9บวกอีก3เป็น2แล้วก็บวกอีก1นะคะ จริงๆสูตรแรกๆก็น่าจะมาแค่7กับ9เนาะ ก็ขยายไปนะสูตรไม่เข้าก็ขยายไป เพื่อกระจายความเสี่ยงนะเลขก็มาเข้าหน่วยล่าง บวกได้7บวกไป2เป็น9บวกอีก3เป็น2บวกอีก1เป็น3นะคะ เลขออก92ก็ถูกที่2หลักหน่วยนะคะแล้วก็มี9ติดมาด้วยเห็นไหมคะมา2ตัว อันนี้ก็เหมือนกัน มาหลักหน่วยที่1แต่ก็มี6มาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ชุดนี้ก็ติดล่างได้นะเพื่อนๆก็มาเคลียร์ล่างส่วนเล่นล่างอะไรไปไม่มีสูตรพวกนี้ ก็ไม่น่าเล่นพูดง่ายๆนะคะอาจจะมาล่าง อันนี้1บวก8เป็น9บวก2เป็น11บวก6บวก5เป็น6นะคะ6บวก2เป็น8 8บวก3เป็น1 1บวกอีก1เป็น2เลขออก1นะคะก็ถูกที่1หลักหน่วย1บวก4เป็น5บวกอีก1เป็น6 6บวก5เป็น11ได้1บวก2เป็น3บวกอีก3เป็น6บวกอีก1เป็น7นะคะ เลขออก53ก็ถูกที่3หลักหน่วย 0บวก4เป็น4บวก3เป็น7 7บวก5เป็น2 2บวกอีก2เป็น4บวกอีก3เป็น7แล้วก็บวกอีก1เป็น8นะคะ เลขออก1 4ก็ถูกที่4หลักหน่วยนะคะ6บวก5เป็น11บวก4เป็น15บวก5คงที่เป็น0 0บวก2ได้2บวกอีก3เป็น5บวกอีก1เป็น6ได้เด่น0 0 2 5 6เลขออก4 2ก็มาที่หลักหน่วยนะ2 1บวก5เป็น6บวกอีก2เป็น8บวกอีก5เป็น13นะคะได้เด่น3บวก2เป็น5บวกอีก3เป็น8แล้วก็บวกอีก1เป็น9ได้3 5 8 9เลขออก8 3นะคะมาที่3หลักหน่วยก็มี8ติดมาด้วยนะ9บวก3เป็น12บวกอีก3เป็น15บวกได้5คงที่ก็เป็น0นะคะได้เด่น0บวกไป2ก็เป็น0 2บวกอีก3เป็น5แล้วก็6นะคะ เลขออก7 5ก็ถูกที่5หลักหน่วย3บวก7เป็น0บวก5เป็น5แล้วก็บวกได้5คงที่ก็เป็น0บวกกันได้0 2 5 6นะคะหมุนข้างบน เลขออก50นะคะอันนี้มาก็2ตัวเลย0ถูกที่0หลักหน่วยแล้วก็ติด5มาด้วยนะคะ4 6 0บวกกันได้0บวกอีก5เป็น5 5บวก2เป็น7บวก3เป็น0บวกอีก1เป็น1เลขออก1 5นะคะมาทั้ง1ทั้ง5นะแต่เราถูกที่5หลักหน่วย มา2ตัวบ่อยนะเพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็ติดล่างได้นะคะเพื่อนๆจับไปเลย2ตัวถ้าเผื่อนั่นก็จับ2ตัวเผื่อจะเข้านะ ตัวไหนดับก็ตัดทิ้งจับไปเลยนะคะ4 6 3บวก1เป็น4บวก5เป็น9บวกอีก5เป็น4นะคะ4บวก2เป็น6บวก3เป็น9แล้ว9บวก1เป็น0 4 6 9 0เลขออก70นะคะก็ถูกที่0หลักหน่วย 9 1เอาอีกแล้ว3บวก1เป็น4บวก0เป็น4บวก5เป็น9นะ9บวก2เป็น1บวก3เป็น4บวก1เป็น5 9 1 4 5เลขออก6 4ก็ถูกที่4หน่วยล่างนะคะ งวดที่1ธันวานี้นะ หลักพันคือ1หลักร้อยคือ7หลักหน่วยล่างคือ4นะคะ1บวก7บวก4ได้8 8บวก4เป็น12 12บวก5คงที่ เป็น7นะคะ7บวกไปอีก2แต้มเป็น9 9บวก3เป็น12นะคะเป็น2 2บวก1เป็น3ได้เด่น7 9 2 3ก็คือ ถ้าอยากจะตัดนะถ้าตัดตัวดังของคนอื่นเลยนะ3เนี่ย หน่วย3แอนดับล่างด้วยแหละ แต่เห็นมีสูตรหนึ่งเด่น1กับ3อยู่นะคะหน่วยล่าง แต่ดับเยอะเหลือเกินถ้าจะดับในพวกนี้นะ2ดับหรือเปล่า หน่วยล่าง2 3 7 9มีสวยก็ตัวเดียวนะ9 9จะมาหน่วยล่างไหมคะแต่9เห็นเขาใส่หน่วย10บนกันนะคะ เพราะว่า10บนวันนี้เลขคี่ หลักหน่วยก็อาจจะเป็นคี่หรือคู่ หรืออาจจะออกคี่ๆก็ได้นะวันที่เราออกคู่ๆใช่ไหม จริงๆคู่ๆมายากนะ แต่ก็นานอ่ะ4 2แล้วก็มาออกนี้นะคะ จะดับ1ตัวนะ1ตัวไปชนเด่นกับคนอื่นเยอะเลยชนเด่นกับคนอื่น7นี่ก็ไปชนกับชุดนั้นเอาไงดีครับ ไงดีครับ แอดให้เป็นแนวทางนะ ถ้าสำหรับ3ก็เด่นไปที่2ตัวนี้แต่ อ่ะ ไม่เหมือนใคร ให้เหลือ3ตัวนะหน่วย ตัด3อาจจะโดนด่าก็ตรงนี้เนาะ เพราะว่าดับจริงๆอ่ะ3หน่วยดับจริงอ่ะ ไม่เอาใจคนอื่นเนาะเอาตามสูตรแอดก็แล้วกันนะคะขอเป็นตามสูตรนะ ถ้าเพื่อนๆชอบ3ติดไว้เลยนะนี่ เพราะ แอดเห็น มีสูตรหนึ่งได้1กับ3อยู่นะแต่ 3ล่างแอดดับหลายสูตรเหลือเกินขอดับนะคะ ก็หน่วยล่างก็จะเหลือ7 9 2นะแล้วก็5 7 8จริงๆก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกพวกเนี้ยถ้ามาได้ก็อาจจะมา7นี่ก็ชนนี่จริงๆแอดก็ดับ7แต่ให้เหลือเพราะชนไม่ดับ นะคะ วันนี้เล่นยากนะล่าง แล้วก็เป็นหวยสัญจรด้วยนะคะ ก็เพลาๆหน่อยนะคะอย่าไปทุ่ม สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ